แกงอ่อมปูนานะครับ แกงอ่อมปูนา สูตรอีสานใต้นะครับ สูตรอีสานใต้ สีสันน่ากินครับ แต่รสชาติอร่อยนะครับ ไม่ใช่จะน่ากินอย่างเดียวนะครับ สีสันน่ากินก็จริง รสชาติก็อร่อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องของโอ๊กหนูนา channel นะครับ อันนี้ปูครับปูวันนี้นะครับ ผมจะมาแกงอ่อมปูนานะครับ แกงอ่อมปูนา สูตรอีสานใต้นะครับ สูตรอีสานใต้ อาจจะทำมั่วๆหน่อยนะครับ พอเราเก็บปูนาเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาแกะเอามันที่อยู่ในกระดองนะครับ นี่ครับ เอาช้อนเคลียร์ๆนะครับ เคลียร์เอาแต่มันนะครับ นี่ครับ เคลียร์เอาแต่มัน ส่วนนี้ไม่เอานะครับ ส่วนนี้มันขมนะครับ ตรงนี้ขม เราก็เอาแต่มันนะครับ กระดองผมทิ้งเลยนะครับ แต่บางคนก็เอาไปตำนะครับ แต่ผมไม่ตำนะครับ เพราะว่ามันจะได้ส่วนนี้ไปด้วยนะครับ กลายเป็นขมนะครับ มันขิวนะครับ มันขิว นี่ครับ <coughs> มันปูครับ อันนี้มันปูนะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวผมมาตำส่วนที่เหลือนะครับ มาตำนะครับ พอเราตำละเอียดได้ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปนะครับ ใส่น้ำไปแล้วเรามารินน้ำนะครับ ใส่หม้อนะครับ รินน้ำปูใส่หม้อแล้วครับ นี่ครับ โดยเรามีที่กรองนะครับ ใส่ครกตำอีกรอบหนึ่งนะครับใส่ครกตำอีกรอบหนึ่ง ในส่วนนี้เรามาตั้งเตาเลยนะครับ ก็มาตำอีกรอบหนึ่งนะครับ พอเราตำ อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็ใส่น้ำอีกนะครับ ใส่น้ำอีกนะครับ ทีนี้เป็นรอบ สุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายนะครับ บีบน้ำปูออกนะครับ แล้วมากรองใส่หม้อนะครับ จากนั้นเรามากรองใส่หม้อนะครับ นี่พริกที่ตำไว้นะครับใส่ไปเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะครับใส่น้ำปลาร้า จากนั้นนะครับ ใส่ข้าวคั่วครับ ใส่หมดเลย ผงชูรสครับ พอน้ำเดือดได้ที่นะครับทุกอย่างสุกหมดนะครับ เราก็มาใส่หอม อันนี้ผมใส่ ใบเลื่อยกับ ผักขะแยงนะครับ ผักขะแยงนะครับ ใส่ใบเลื่อยกับผักขะแยงนะครับ สองอย่างนะครับ โอเค สวยงามแล้วครับน่ากินแล้วครับพี่น้อง สูตรผมเองครับพี่น้อง <laughs> สูตรผมเองไม่ได้เอาสูตรมาจากไหนเลยนะครับ ทำแบบมั่วๆนะครับ หม้อเลยครับยกหม้อออกเลยนะครับ ยกหม้อออกมาเลยนะครับ นี่เราก็มาทำการตักใส่ถ้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ตักใส่ถ้วยครับ สีสันน่ากินครับ แต่รสชาติอร่อยนะครับไม่ใช่จะน่ากินอย่างเดียวนะครับ สีสันน่ากินก็จริงรสชาติก็อร่อยด้วยนะครับ เรียบร้อย นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อ่อมปูนาอ่อมปูนา สูตรอีสานใต้ ของโอ๊กนูนา channel ครับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอลา แต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ